ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันว่าคนเกิดวันอาทิตย์อาทิตย์นี้นะจะเจอเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ นะ เดี๋ยวหมอจูนขอท่องคาถาสักครู่ได้ไหมคะ ศาสเนโตเทวินโททิพาจักขุงวิโสทายิศาสเนโตเทวินโททิพาจักขุงวิโสทายิ ศาสเนโตเทวินโททิพาจักขุงวิโสทายิ นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ ขอครูบาอาจารย์ช่วยเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าด้วยมา เอาแล้วนะคะกดแล้วค่ะแม่ขอบคุณค่ะนะ คนดวงวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้จะเจอเรื่องอะไรบ้าง เจ้าชะตา มีเกณฑ์จะเดินทางนะคะชาววันอาทิตย์นะมีเกณฑ์เดินทางไปที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะ หรือว่าไปที่แหล่งมีน้ำก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากไปมีความกลุ้มใจไม่ค่อยจะอยากไปสักเท่าไหร่นะคะ มีความคิดเยอะคิดมากนะคะอาทิตย์นี้นะคิดเยอะมากเลย อืมคิดเรื่องเงินหรือเปล่าคะนะ มีความไม่สบายใจบริเวณอาจจะมีเรื่องมาให้สบายไม่สบายใจนะคะ อือหือ อืมมีการส่องมีการจ้องมองมีอะไรกันช่วงนี้อาทิตย์นี้คนวันอาทิตย์จะอารมณ์ร้อนนิดนึงนะไม่มีเรื่องทะเลาะกับใครก็ระวังทะเลาะกับตัวเองนะคะ อ่าฮะ มามาอ่านเลยนะคะเจ้าชะตาของชาววันอาทิตย์วันอาทิตย์ตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันยายนนะคะนะ อืม คุณจอนนี่ เห็นค่ะยังไงเอ่ยคุณจอนนี่ อย่าเพิ่งส่งคำถามนะคะอ่านที่หมอจูนปักหมุดก่อนนะคะที่รักนะ อ่าเดี๋ยวหมอจูนจะขออ่านรายสัปดาห์ก่อนนะคะนะ เจ้าชะตาวันอาทิตย์นี้เนี่ยอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นี่อาจจะมีเรื่องให้กลุ้มใจไม่สบายใจมีเกณฑ์เดินทางไปที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลใกล้ทะเลบางท่านอาจจะมีเกณฑ์อยากจะไปไหว้พระที่ใกล้น้ำเนาะมีความคิดเยอะคิดมากแต่บางท่านมือลั่นบ่อยนะคะอาทิตย์นี้นะชาวอาทิตย์เนี่ยจะ เอฟ เก่งซื้อของเก่งหน่อยนะคะนะเบาได้เบานะคะ <laughs> ไพ่ก็บอกอย่างนี้เบาเบาได้เบาได้อ่าเบานะคะเพราะว่ามีเกณฑ์เหมือนจะต้องหมุนเงินนะอาทิตย์นี้นะคะแพลนเลือกการเงินหน่อยนะ อ่าการงานการงานรู้สึกว่ามันจะนิ่งๆระวังมีเกณฑ์ทะเลาะหรือว่ามีความเห็นไม่ตรงกันในที่ทำงานนะคะ การเงินเอ่ออาทิตย์นี้คนชาวอาทิตย์ ถ้ามี โอ ที เนี่ยไม่ปฏิเสธแน่นอนนะคะมีความขยันขันแข็งในการทำงานดีนะคะนะขยันมากเลยนะ ความรักความรักของชาววันอาทิตย์เนี่ย อืมอาทิตย์นี้คนวันอาทิตย์มี เสน่ห์มากเลยนะคะถ้าหากทำงานทำอะไรเนี่ยก็จะเป็นตัวเด่นๆในที่ทำงานเลยนะคะถ้าหากบางท่านทำงานในด้านของ สื่อออนไลน์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็น เกี่ยวกับทางออนไลน์พวกนี้ของคุณจะโดดเด่นและตัวคุณก็จะมีเสน่ห์มากนะคะอาทิตย์นี้นะ นะคะการทำมาหากินนี่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ สุขภาพ ระวังมีเรื่องไม่ให้ไม่สบายใจ แล้วก็ระวังปวดหัวเข่า นะระบบน้ำในร่างกายไม่ค่อยดีนะคะนอนหลับนี่จะฝันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเนาะในบางท่านอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับทางโรคทางเพศสัมพันธ์นะ นะคะ อืมต้องดูแลความสะอาดอะไรกันให้เยอะหน่อยนะคะอาทิตย์นี้นะ อืมเหมือนมีเกณฑ์รอเงินก้อนก้อนหนึ่งเนาะชาววันอาทิตย์เนาะมีเกณฑ์รอเงินก้อนก้อนหนึ่งนะ ความรักเนี่ย คนโสดนะคนโสดเนี่ยอาจจะอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีคนมาจีบนะมีคนมาขายขนมจีบนะคนนั้นนี่จะมีบุคลิกที่ทำมาหากินเก่งหน่อยนะคะ นะคนมีคู่นี่ก็ต้องระวังระงับจิตระงับใจให้ดีๆนะเราอยู่เฉยๆก็จะมีคนมา หยอดมามีคนมายื่นขนมหวานนะคะนะระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้กับคนรักนะคะ สุขภาพบอกไปแล้วเนาะโชคลาภโชคลาภอยู่ที่ความฝันนะคะเลขท้ายโทรศัพท์ให้โชคนะสีฟ้าสีเหลืองสีเนื้อคือสี นำโชคของชาววันอาทิตย์นะคะ เลขหน้าไพ่เลขนำโชคก็คือ หนึ่งเจ็ดแปด อืมหนึ่งเจ็ดหกนะคะคือเลขนำโชคนะคะ